กลัวไม่ได้เรียนต่อค่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่เคยพูดว่าหยุดก่อนได้ไหม หยุดเรียนก่อนได้ไหม ช่วยพ่อแม่แบ่งเบาภาระก่อนได้ไหม เพราะว่าช่วงนี้พ่อกับแม่ไม่มีเงินเลยจริงๆ รู้สึกแบบเหมือนหนูจะไม่ได้เรียนจริงเหรอ หนูคิดไว้นานไว้ว่าถ้าหนูจบม หก หนูอยากเรียนนะคะ อยากเป็นทหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดวงใจวัยเยาว์เธอคือดวงดาวที่งามสดใส อาจจะหวั่นไหว ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อ ถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
ความยากจนและหนี้สินคือปัญหาที่เธอต้องแบกรับร่วมกับครอบครัว และนี่คือบททดสอบชีวิตของคนเก่งหัวใจแกร่งคนที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า
ครอบครัวหนูก็มีห้าคน มีพ่อ มีแม่ มียาย มีน้อง แล้วก็มีหนูค่ะ พ่อแม่ก็ขึ้นไปทำงานบนเขาเจ้าค่ะ ไปกรีดยางข้างบน หนูกับยายก็ทำงานข้างล่าง ช่วยกันแบ่งเบาภาระกัน แล้วก็ช่วยกันหารายได้เข้าครอบครัวค่ะ
ที่ตรงนี้มีต้นยางประมาณ สามพัน ต้น ช่วยกันทำสามคน ปิ๋ม ยาย และหัวหน้า
ก็มาตั้งแต่ประมาณหกโมงค่ะ ก็จะเสร็จประมาณ หกเจ็ดโมงเช้าค่ะ ประมาณเที่ยง เราก็ไปทำน้ำยาง เราก็ไปทำแผ่นที่บ้าน เสร็จประมาณสี่โมงเย็นนะคะ จนกว่าเราจะได้กินข้าวพักผ่อน ก็ปาไปห้าหกโมงแล้วค่ะ
ยายเป็นคนงานประจำ ได้ค่าแรงเป็นส่วนแบ่งจากการขายยางแผ่นดิบ ส่วนปิ๋มมาทำช่วงที่ว่างจากงานอื่น จึงได้ค่าแรงวันละ หนึ่งร้อย บาท
ทุกหยดของน้ำยางมันคือเงินของเราค่ะ จนกว่าเราจะหามาได้ก็เหนื่อยมากสมควรค่ะ
ปิ๋มโตมากับอาชีพนี้ เริ่มกรีดยางเป็นตอนเรียนอยู่ชั้น ป สี่ บริเวณสวนยางที่พ่อกับแม่ไปทำงาน ไม่มีทั้งสัญญาณโทรศัพท์ และไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่ครอบครัวก็ไม่เคยขาดการติดต่อกัน
ติดต่อกับลูกทีก็ต้องขึ้นไปบนเขาถึงจะมีสัญญาณโทรมาหาลูก บางทีก็ถ้าไม่ได้โทรมาเขาก็วิ่งขึ้นไปบอก ประมาณขี่รถชั่วโมงกว่าๆกว่าจะถึง สี่ห้าสิบโลได้
ครอบครัวของปิ๋มเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษ ย้ายที่อยู่ตามสวนยางที่ว่าจ้าง อยู่ที่นี่มาได้สามปีแล้ว
ก็ที่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นของเถ้าแก่อะค่ะ พ่อแม่ก็ย้ายมาจากชุมพรมาหาที่ทำกินที่นี่ก็มารับจ้างเขาค่ะ เป็นบ้านที่เขาสร้างไว้ให้อยู่ค่ะ มีหลายๆครอบครัวอยู่ด้วยกันนะคะ ห้องน้ำก็เข้ารวมกันแต่ห้องอาบน้ำก็พ่อจะทำไว้ให้หนูค่ะ เพราะว่ามันจะได้เป็นส่วนตัวดีค่ะ เอานั่ง
พ่อกับแม่จะกลับบ้านแค่ในวันขายยางแผ่นดิบเท่านั้น สามยายหลานที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทุกวันจึงสนิทสนมกันเป็นพิเศษ
น้องซื้อหยังซื้อจริง
เด็กชายชวนนท์ สายแก้ว
อยู่ปอใด
ปสอง
แล้วอยู่เฮือนซอยยายเฮ็ดหยังแหน่
กวาดบ้าน ล้างจาน เก็บฟืน เก็บจานเก็บ
เก็บบ่นอนบ่
เก็บที่นอน
เออ
ยายไปกรีดยางทุกวัน วันไหนปิ๋มตามไปด้วย ครอบครัวของหัวหน้างานจะช่วยเลี้ยงน้องนนท์
ครับ เห็นตั้งแต่ย้ายเข้ามา ก็เห็นเขาสู้ดีทั้งพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ย มีความขยันอดทนทำงานดี ตอนเล็กเขาจะก็เอามาฝากที่บ้านดูแลให้ครับ พอตอนเย็นก็ไปรับจากโรงเรียนมาอย่างเงี้ย บางทีนะ บางทีก็ไปรับมาจากโรงเรียนให้ คือช่วยๆกัน
นี่ไผบ้านนี่
วาดเอง
คือหยังหืม
บ้าน
ไหนบ้านคือจังหลังไง
เพราะรู้ฐานะของครอบครัวปิ๋ม
เข่งน้ำแข็งเข่งหยังนะ
จึงฝึกพึ่งตัวเอง
โอ้ยเรื่องขยะบ่ต้องห่วงงานหัวหน้าก็ยังเว้าเลยอีปิ๋มสู้งานเนาะยายนั่นนะสู้งานแล้วเนาะว่าบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ดต่างคนต่างลำบาก แล้วไปโรงเรียนหยังก็บ่ได้ยากได้เงินเขาเฮ็ดงานได้ก็ซื้อกระสานแหน่กาแฟพวกนี้ให้แม่ใหญ่ไว้กับข้าวยายก็ได้ส่งนี่ส่งนั่นให้เพิ่นทีละนิดทีละหน่อยยายอยู่โดนๆเด้อยายอย่าเป็นหยังเด้ออย่าเก็บอย่าขายอันก็ว่าเนาะ
สวัสดีค่ะพี่ว่าอียิปต์สามร้อยนะคะ
พ่อแม่มีหนี้สินที่ยังต้องหาเงินใช้คืนปิ๋มจึงอยากแบ่งเบาภาระทุกทาง
ขออนุญาตวางป้ายนะคะพี่ ก็มาทำตั้งแต่ช่วงอยู่ม สี่ อะค่ะ มาทำเสาร์อาทิตย์ด้วยช่วงปิดเทอมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ พอค่ะ หน้าสามใช้กระจกหน้ารถไหมคะ
ที่ประทับใจมากที่สุดเนี่ยน่าจะเกิดจากการที่เขาอะมีความรักครอบครัวเขามาก เขาต้องการมาทำงานเพื่อให้มันมีรายได้เพื่อไปช่วยครอบครัวเขาเอง ก็เลยแบบรู้สึกว่าเออ happy ดีที่เขามาทำตั้งใจทำงานเพื่อที่จะหารายได้ไปไปให้ครอบครัวเขา ค่ะ
ปิ๋มเกือบต้องตัดใจเรื่องเรียนต่อ เพราะปัญหาหนี้สินของครอบครัว
ห่วงที่สุดคือการเรียนอยากให้เรียนจบอะค่ะ แต่พ่อแม่ก็ยังว่าไม่มีตังค์ หนี้สินก็เยอะ
ก็เข้าใจพ่อกับแม่ค่ะค่ะว่าแกแกเหนื่อยจริงๆค่ะ
ไม่สามารถทิ้งความฝันที่จะได้เป็นทหารหญิง และไม่อาจทิ้งความรับผิดชอบต่อครอบครัว เด็กหญิงอายุ สิบแปด ปีคนนี้จึงต้องสู้เพื่อกำหนดอนาคตของตัวเอง
ความฝันหนูก็เรียนให้จบมีงานทำเก็บเงินส่วนหนึ่งได้เงินก้อนหนึ่งก็จะหาซื้อที่ดินปลูกบ้านให้พ่อแม่อยู่หนูจะทำงานเลี้ยงแกเองค่ะกำลังใจหนูก็คือพ่อกับแม่แล้วก็ยายคอยบอกเราเสมอว่าถ้าไม่อยากเหนื่อยพ่อแม่เราต้องตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนให้สูงๆค่ะ ก็ฝันว่าเกิดเข้ามหาลัยก็จะเรียนต่อรอดอปีสี่ปีห้าค่ะเรียนให้จบ ค่ะแล้วจะไปสอบเข้าทหารค่ะ
ดวงใจวัยเยาว์เธอคือดวงดาวที่งามสดใส อาจจะหวั่นไหว ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อ ถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
โครงการสานรักโดย AIS มอบทุนการศึกษาให้กับปิ๋มจนจบปริญญาตรีหรือเทียบเท่า และมอบทุนช่วยเหลือครอบครัวอีก หนึ่งหมื่น บาท และโครงการสานรักได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนของปิ๋มด้วย คนเก่งหัวใจแกร่งอีกคนเดินทางถึงเป้าหมายได้ด้วยหัวใจที่อดทน แม้จะต้องเผชิญชะตากรรมที่ร้ายแรงตั้งแต่อายุเพียง ห้า ขวบ ติ๊กบาดเจ็บสาหัสเพราะพยายามเข้าช่วยน้องชายในเหตุการณ์ไฟไหม้บ้าน น้องเสียชีวิต ติ๊กถูกไฟคลอกทำให้แขนทั้งสองข้างพิการ ต้องรักษาตัวเป็นเวลานาน ติ๊กเริ่มช่วยงานยายตั้งแต่อายุเพียงแปดขวบ ต่อมาพ่อเสียชีวิต แม่แยกไปมีครอบครัวใหม่ ติ๊กเข้าร่วมโครงการสานรักเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เข้าเรียนมหาวิทยาลัย โดยได้รับความช่วยเหลือจากครูให้พักอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหาร ราชวรวิหาร ติ๊กต้องพยายามอย่างหนักในการเรียน และทุ่มเทแรงใจเพื่อสู้กับชีวิตที่ไม่พร้อม ในที่สุด ติ๊กก็ประสบความสำเร็จ เรียนจบจากคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ติ๊กสมภพกลมกล่อมได้โอกาสเป็นครูสมความตั้งใจ
ครูครูคนนี้ลูกนี่ครูอยู่นี่อ่าครู
ปัจจุบันสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดบางปิ้ง จังหวัดสมุทรสาคร
ตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันผมอยู่กับความอดทนแล้วก็ต้องสู้ แต่พอผมถึงวันนี้รู้สึกว่าก็ดีใจที่ว่าเราสำเร็จแล้ว ก็อยากจะบอกน้องๆที่ที่ฟังหรือดูอยู่นี่ก็ขอ คิดว่าชีวิตคนเรานี้จะต้องเดินต่อไป ถึงจะมีอุปสรรคมา มาขวางกั้นเราก็ต้องสู้ สู้ให้ถึงที่สุดครับ
แม้ร่างกายจะไม่สมบูรณ์พร้อม แต่จิตใจที่เข้มแข็งจะช่วยให้ติ๊กก้าวเดินไปอย่างมั่นคง และคุณผู้ชมก็สามารถช่วยเป็นกำลังใจให้กับติ๊กและน้องๆคนเก่งหัวใจแกร่งคนอื่นได้นะคะ ด้วยการแชร์เรื่องราวของพวกเขา สวัสดีค่ะ
อยู่เคียงข้างเธอ